สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอยู่แล้วผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star ครับ นะ ฝันร้าย ฝันร้ายจริงๆเลย ตู้ BS นะ ฮะเกรนิสแล้วก็เลโอน่านะ ดูเขาดิดูเขาทำดูเขามา อย่างเท่อะ โอ้ยจะสุ่มดีไหมเนี่ยบี้ก็รอแร่รอแร่แล้ว <laughs> จะดองไว้ก็ไม่ได้มาขอดูรายละเอียดรีวิวกันหน่อย อัตรา drop เพิ่มขึ้นเหรอก็เหมือนเดิมนั่นแหละขี้กากขี้เกลือ ส่วนตัวผมอยากได้เกรนิสนะ รอยยิ้มแกคิดดีไม่ได้เลย โอ้ย แต่ก็ค่อนข้างจะเก่งนะดูนะขอรีวิว skill หน่อย อันนี้ผมขอไม่อ่านเยอะนะเพราะว่า BS เนี่ยก็เก่งนะ ถ้ายืนแนวใหม่เว้ย โอ้โหพายุ สีเลือด พูดถึงพายุก็ตอนนี้ก็นะลูกเดียว ก็อย่างว่านะอยากจะสวดภาวนาแต่ว่าอย่าสวดดีกว่าครับ ทำวันนี้ดีที่สุดก็เห็นใจนะหลายๆคนที่ว่า ติดพายุอยู่อะ ติดน้ำท่วม อาจจะไม่ได้เล่นนะผมก็เป็นกำลังใจให้ นี่สามท่าเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าอีว่าชาร์จได้ใช่ไหม มันดูไม่ออกอะอยู่อย่างเงี้ย นี่ก็ท่าเดิมท่าเดิม มันคล้ายๆกันท่าเนี่ย ใช่ไหม จะเปลี่ยนเป็นสามเกต ท่านี้ มีท่าใหม่อย่างนานอ่ะเขาบอก ต้องมีให้ได้ท่านี้ ครบจักรวาลเลย โดนทั้งสนาม นักบวช ผู้น่าเกรงขาม มาที่เลโอน่ามั่ง
任せたわね。
เลโอน่าไฮเดรน ผมอธิบายอีกนิดนะร่างเนี้ยเป็นร่างที่ว่าปลุกพลังของคำสาปของโอโรจินะ เป็นเชิงแค่สายเลือดของคำสาปนะแต่ก่อนเขาอ่านควบคุมไม่ได้นะสำหรับเลโอน่านะ ก็ เห็นคร่าวๆไม่แน่ใจประวัตินะว่าใช่หรือไม่นะแต่อาจจะใช่ซะมากกว่านะ ชื่อเชิงเป็นไงเป็นน้องของฮิโอริหรือเปล่านะ เพราะฮิโอริถ้าระเบิดควบคุมพลังไม่ได้ก็หัวแดงเหมือนกันนะอันนี้ก็หัวแดงนะ <laughs> ผมสีแดงผมสีแดง พูดซะหัวแดงจ้ะ มาดู skill กันหน่อย ก็อยากจะทำให้ละเอียดขึ้นนะสำหรับตัวเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ชี้ห้ามีโล่ด้วย super armor ด้วย โอ้โห critical น่าจะเยอะเลย หวาดกลัวด้วย ติดเผาไหม้ด้วยปะใช่ไหมเห็นว่าติดเผาไหม้ด้วย บุมบุม ร่างนี้ควบคุมพลังอะไรนะ ควบคุมได้แล้ว โอ้ดีเขาแยกสีให้แต่ได้ไม่มั่วดีเว้ย อีสเลสเอ็ก หน้าอย่างคม <laughs> สวยอ่ะ
任せたわね。
แล้วเกรนิสเองก็เป็น ร่างที่ว่า ได้พลังเลือดของโอโรจิมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ สามารถถ่ายโอนพลังหรืออะไรสักอย่างนี่แหละทำพิธีกรรมนะ สำหรับนักบวชคนนี้ สรุปผมอยากได้นะตัวเนี้ยก็จะข้ามแต่ยากข้ามไม่ลงจริง รวมทั้งบี้ที่ผมใช้ไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็เหลือประมาณ 6,800 กับ ก็ประมาณเกือบๆ 40,000 นะ แต่ถ้าว่าใช้หมดตั้ง 30,000 ก็เหลือประมาณ 9,000 ก็เกือบๆ 10,000 นะ มาครับอยากพูดปั้มทำเพลงเลยขอสุ่มหน่อยแล้วกัน วันนี้ขอสุ่มตัวนะไม่สุ่มการ์ดนะ เสียอย่างเดียวไม่มีคานิวันเมมโมรี่อ่ะ มัน ขาดทุนอ่ะ ใช้บี้แบบขาดทุนอ่ะ ไม่คุ้มอ่ะ เกลือไหมเกลือชัวร์ เห็นเขาบอกว่าเลดจัดมากอ่ะเลดเด็กขี้กากอ่ะ <laughs> ดูมาทองแดงมาแล้ว สุ่มการ์ดด้วย มา โอ้ยสีดาว จะล้างตู้จะได้นี่ ผมคิดว่าคานีวันเนี่ยเขาจะเอาไปทุ่มสำหรับ ไอ้นั่นนะ ทุ่มไอ้ตอนช่วงคอรัมโบนะที่จะมาอาจจะพฤษภาหรือไม่ก็ ไปปีนะ หรือไม่อาจจะลากยาวอาจจะบ้าพวก SSBS ไปจนถึงเมื่อสิ้นปีแหละถึงปีหน้าถึงมาคอลัมโบนะอาจจะนะ มา ก็ใช้บี้ สำรองหน่อย 6,000 นี้เขาออกไหมลองดู เฮ้ย เอาเลยเหรอ ไม่ละมั้ง <laughs> ไม่ตกใจ จะเผาให้หมดเลย เอาใครเมื่อกี้ไม่ทันดูใส่คลิป เชียว มาอีกที อย่าตกเหรียญแล้วกันแหละอย่าออกแบบตัวอื่นนะมั่วซั่ว ไม่เอาอย่างนั้น เอา แดงผีไปมั้ง แตกเป๊ะ ดูหน่อย
まだまだよ。
最強の虎の蹴り
พยักอย่างนี้สุดไม่รู้ โรเบิร์ต
やれやれ。
มันมาแดงให้เสียว่ะ อย่าอย่างนี้ได้ไหม เหลือ 5,000 แล้วจะออกไหมพี่น้อง5 ครั้งจะออกไหม อย่าถึงขั้นล้างตู้เลยนะ ขอร้อง จะปั้น3 ดาวนี้ไม่มีทางแหละแน่นอนคานิวันไม่มีนี้ยกเลิก ยากมาก เฮ้ยแดง มันก็แดงผีไป สกิปแม่งเลย มา โอ้ย3 ครั้ง โอ้ย มาดูหน่อยดูหน่อย
私の名前はキム。正義のために戦っています。
อีจิก้าสีน้ำเงิน โอ้ย คือปกติอะถ้าอยากปั้น3 ดาวนะส่วนตัวผมอะ คือได้ตัวมาก่อนใช่ไหม1แล้วก็ได้ซ้ำมาอีก1ใช่ไหม แล้วก็ล้างตู้เอาการันตีมา1แล้วก็โอ้ย แล้วก็ใช้ คานิวันนะอีก1มันออกอะไรของมัน มาติดกันเลยเฮ้ยเดิน เรื่องนี้ออกยากมาก อีก2 ครั้งเสร็จ แดงอีกแล้วมันจะติดไปมั้ง โอ้ยมาลองใช้แผนเก่าดูดิ ดูอัตรา ดูแล้วจิ้ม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 มาออกหน่อย2 ตัวอย่าเล่นตัวเยอะ แต่ถ้าสุ่มกำลังตีผมก็ต้องเอาเกนิตอยู่แล้วนะ เจ็บ แตกอย่างนี้ไป โอเค หมัดแดงคนละหมัดกัน หมัดแดง BS สิวะอ๋อ ใช้บีแท้แล้วตอนนี้ บีก๊อปไปหมดแล้ว ไม่ออกเลย จะเก็บไว้ช่วงคอนรัมโบหน่อยก็ไม่ได้เหรอ โอ้โห คลิป อย่าบอกว่าไม่ออกนะ จะกลางเทอมไหมเนี่ย มา ออกหน่อยพ่อคุณออกหน่อย คือมันมาแดงอย่างนี้ไม่มีแววแล้ว
こっちこっち。美少女格闘家参上。こっちこっち。
ยูริ พูดถึงยูริ ตู้หน้าผมคงข้ามถ้าเป็น เรียวกับเทอรี่นะเห็นว่ามีข่าวมา กลางตู้แล้วเนี่ย ยังไม่เห็นแววเลย อ๋อทอง ชัดเจนครับ ไม่มีเสียงเลย เลดนรกจริงๆครับเพื่อนๆ เลดนรกมาก ออกดิวะ ออกสิเว้ย อย่าให้ข้าเจ็บไปมากกว่านี้เลย แดง โอ้โห ตะคริวกินขา ว้าย กลางแล้วเหลืออีก ไม่กี่ครั้งแล้ว80แล้ว80ครั้งแล้ว หลีดนรก อุ้ย เอาวะมีกำลังใจแล้ว อย่าตกเหรียญแล้วกัน กำลังไต จากใครเนาะ ขอเป็นทาน ไอ้ฝันให้ไฟ
とどまっているのは私か。
เกรนิต คนนี้ใช่ไหม เอ้ย
もらった。
คงปั้นได้2 ดาวแล้วมั้งว่า
あなたの心が伝わってくる気がする。
จะรู้ถึงหัวใจของคุณอยู่แล้ว
いいわね。
ชิสเมื่อไหร่นางจะมากรอบม่วงเขามากจ๊ะ ชิสรู้ ถ้าล้างตู้อีกก็คงการันตีเร็วน่าแหละมาเดี๋ยวทำแบบเดิมหน่อย อย่าตกเลนนะอย่าตกเลนนะ ไม่เอาโอโรจิมานะ <laughs> มีกำลังใจแล้วเอา เจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะ กำลังไตเลย ไตแตก
チャンスだぜ。さっさと来やがれ。お前も私のコレクションにしてやる。
คอลเลคชันลูคัส ลูกาส
Are you okay?
ไม่ใช่เทอรี่ โอ้ลูคัสนี่แหละ ฟ้าฝนขนอง จริงไม่อยากจะทำเลยฝนมันตก กลัวเสียงไม่มาไม่ได้อัดแต่ฝนมันแรงได้ไงก็เลยว่าเอาสักหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้สุ่มการ์ดอ่ะ ได้สุ่มการ์ดอีกถ้ามาอย่างนี้ ชื่นใจแล้ว อย่าแตกอย่างนี้ได้ตกใจ สุ่มเหมือนกับจะเพลินไงไม่รู้แต่มันเกลือเหลือเกินอ่ะ แดงเว้ย
チャンスだぜ。
覚悟はいいかい？私にかなうかな。いつか店にも来なよ。
คิง ไม่คิงไม่คงไม่คังมาแล้วจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย20 ครั้ง40 ครั้งสุดท้ายแล้วอ๋อ ออกหน่อยสิเร็วนะเกรนิสอีกซ้ำสักทีดิไอพี่ได้ชื่นใจ ตู้หน้าผมข้ามจริงๆนะบอกตรงสุ่มเฉพาะบี้ฟรีเขาแหละ จะเก็บไว้ช่วงคอแลบ คอแลบคอแลบคอแลบ เคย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 
覚悟はいいかい？
เคยคิง เคย ลักกี้จัง
義務か
เคย
またあんたか。華麗に
เคย
世の中を覆い
จะปั้น3 ดาวหรือว่าจะปั้นใครอยู่วะเนี่ย
とどまっているのは私、
เกนิส3 ดาวหรือว่าเร็วนะ
それともあなたか。
มันไม่ได้ มันได้แค่1ดาวตอนนี้
俺の番か。
เลือกเร็วหน้าดีกว่า
あんたじゃ燃えねえ。
ออกมา2แล้วเว้ย เหลืออีก3ครั้ง กะว่าจะไม่สุ่มเลยนะน้องๆนะ น้องๆนะ เฮ้ยแดงอีกแล้ว โอ้ย สกิป อย่างน้อยก็ได้หิน1ก้อนหรอว่า2ครั้ง มา นี่ถ้ามี Bosssyndrome นี่ผมปั้น3ดาวได้นะ ของตรง แต่มันไม่มีไง ไม่มีคาริวันเลยไม่มีคาริวัน ถ้ามีคาริวันผมปั้นได้แล้วเนี่ยไม่ดู ผมปั้น3ดาวได้แล้วเนี่ย เอาการันตีไหมการันตีปุ๊บก็ เอาคาริวันอีกทีก็ได้3ดาวมันไม่มาให้อ่ะ ทุกข์ใจจริงเว้ย โอ้ยออกอย่างนี้ ตัวใหม่ด้วยเว้ย โอ้ยเจ็บ มาผมพาไปดูอะไร ดูผมดองไหมนะ เห็นไหมเกือบจะ30,000นะเนี่ยนี่30,000อัพเลยนะผมไม่เก็บไปเก็บอีกทีอ่ะ แล้วก็นี่อีก ดูตัวเลือก memory อ่ะดูดิ ตัวสุ่ม memory อ่ะผมกักไป4เลยอ่ะเอาดิ มันไม่มาคาริวันอ่ะทำไงอ่ะ มาไปเอานี่ก่อน โอเค ไป อยู่ตรงไหน เหลือใครดีเว้ย มา
なぜ
ทำไมเลือดกำลังเดือดพล่าน
待たせた。
บอกแล้วสายเลือดโอโรจิไม่ทิ้งแถวจริงๆเลย มาพอ ครับผมก็ได้สมใจอยากกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะไว้พรุ่งนี้ผมจะมาส่งการ์ดครับอยากได้การ์ด ulti 93เกตนะอยากได้มากๆครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย